เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็มาเล่นของเล่นกันซึ่งผมไปเจอของเล่นมาชิ้นหนึ่งนะครับผมซึ่งผมไปร้านน้าของพี่ Flame มานะครับก็ไปเจอของเล่นอันนี้มานะครับผมเป็นถุงที่เขาบอกว่าเอาไว้ตบแล้วทีนี้มันก็ จะ แตกนั่นเอง
เขาเรียกถุงตบสองชั้นใช่ปะ
ใช่เขาบอกว่ามันเป็นถุงตบ2ชั้นนะครับ ผลิตจากประเทศจีนนะครับผมโอ้โหของจีนนี่มาแรงจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างนะฮะ
ถามราคาเท่าไหร่ครับ
5 บาทครับผมอันนี้ซองละ5 บาทนะครับก็หมดนี่25 บาทนะครับผมซื้อมาทำไมเยอะแยะครับผมโอเคตามนั้น
ก็ตอนแรกก็เล่นแล้วแบบ คุ้มอ่ะก็เลยเหมาแม่งหมดเลย
นะครับผมก็โอเคมาเราจะมาลองดูเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันก็เล่นยังไงกันซึ่ง วิธีการเล่นเนี่ยให้เราทุบเอามือทุบแล้วมันก็จะพองตัวแล้วมันก็จะแตกออกมานะครับซึ่งว่าแล้วก็จะดูว่ามันจะได้โปเกมอนตัวอะไรบ้างนะครับพวกนี้นะ สังเกตนะ นี่อันนี้คือโปเกมอนที่จะได้นะครับก็จะทั้งหมดนี้เลย
นี
โอเค่ โอเค ก็ตามนั้นแหละเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะได้ตัวอะไรมาเริ่มเลย วางเป็นพื้นนะ
เออ
ไป เดี๋ยว ปุ๊บเฮ้ย ทุบโดนปะเนี่ยโคตรเจ็บเลยเฮ้ยพี่ มันใช้เวลานานนะพี่นะ ทำไมอันนี้มันเฟลปะ เฟลเปล่า
ไม่เฟล
เฮ้ยไม่เฟลหรอกมั้ง อ๋อ
มันใช้เวลานานอยู่นะครับกว่ามันจะแตกคือมันจะค่อยพองขึ้น แล้วก็ซองมันก็หนาอยู่พอสมควร
แต่ทางให้ดีให้กระทืบไปเลยครับผม
กระทืบเลย
เราดูนะ
นานจังวะ
ชักจะนานเกินทนแล้วนะ เออพี่ เฟลเปล่าเนี่ย
เฟลปะวะ
ผมแทะมาถึงเต็มที่นะ
ลองไปจับเขย่าเขย่าดูดิ
เฮ้ย ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะพี่
เฮ้ยเราต้องลอง เดี๋ยวมันไม่ได้ระเบิดอะไรขนาดนั้น <laughs> ไม้เลยเหรอ เฮ้ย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 
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ เอาไว้ไว้อันนี้
อันนี้เป็นไง
เราแหวงไม่เอาอันนี้เราไม่เอาเขี่ยทิ้ง เขี่ยทิ้ง โอเคผมว่าเรามารออันต่อไปดีกว่า อันนี้ผม ทำเหมือนไม่โดนเต็มที่นะครับอันใหม่ต่อมาอันนี้เนี่ยแน่นอน
กระทืบเฮ้ย โอ้ย
เดี๋ยวพี่ มันแตกในซองเลยเหรอ
โอ้ เฮ้ย
โอ้ยตกใจ อันนี้ระเบิดเฉยเลย What the fuck โอเคมากูเล่นอะไรของกูเนี่ยฮะ
เนี่ยเล่นอะไรวะ
เอาใหม่นะ
ลองแกะออกมาจากซองหน่อยดิ
นี่เดี๋ยวผมมาพาเขย่านี่
เนี่ยเดี๋ยว เนี่ยแกะออกจากซองหน่อย
โอเคเดี๋ยวเรามาลองแกะออกจากซองดูกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไง
นี่
มันเย็นมาก
นี
มัน่เย็นมากเลยนะมันก็จะเป็น ไอ้ก้อนกลมๆนะครับแล้วมันก็จะค่อยๆขยายออกไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแน่น
มันก็จะพองขึ้นเรื่อยๆครับ
แต่ว่าอันนี้เหมือนผมจะกระทืบแรงเกินนะครับมันก็เลย
ใช่
โป้ง กลายเป็นโกโก้คันซึ่งวิธีการเล่นที่ง่ายๆนะครับผม มาผมศึกษาเองวิธีการเล่นนี้ก็คือ เอานิ้วไปจับมันจะมีแบบเหมือนมีซองอะไรอยู่ข้างในให้เราบีบเลยครับ นี่นะให้เราบีบเลยครับ แล้วก็ รอจนกว่าจะแตกเอาไว้ใกล้ๆนะ เอ้ย
มึงแกล้งกูบ่ดิ นี่
เรียบร้อย
ตกใจหมด
เฮ้ยได้ตัวอะไรวะ
เออ
เฮ้ยเชด ได้ปิกาจูเลยนะเว้ย
นี
อันนะ เดี๋ยว่เรามารอให้มันพองโตจนเสร็จไหม เราดูนะครับว่ามันจะพองจากอันเล็กๆอ่ะดูมันจะพองใหญ่แค่ไหนนะ มันจะไม่ได้พองแค่นี้แน่นอนมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรอดู
นี่ เป็นไงเดือดปะเดือดปะ
เดือดมากอะข้างในอะ
มันเย็นๆเนาะ
มันเย็นมากเลยนะข้างใน เราต้องเขย่าไปเนี่ย มันจะแน่นไหมอะ ไม่แน่ใจ โอเคมาครับก็เหลืออีกหนึ่งห่อเดี๋ยวเรามาลองอีกหนึ่งห่อกัน หนึ่งซองหนึ่งซองว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ก่อน ปุ๊บโอเค มาอีกอันหนึ่งอันนี้เดี๋ยวมาลองกันเหมือนเดิมครับผม หาจุดแล้วบีบซะ โอเคเนาะจุดมันอยู่ตรงไหนวะตรงนี้เนาะ ดูนะดูนะ เนี่ยว่าตรงนี้ตรงนี้เนี่ยดูนะดูนะ
นะบีบอะไร
เอ้ยไม่ได้วะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่พี่ โอเค
ทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้ง
โอเค รอมันแตกครับผม ดูก่อนมันจะแตกนะฮะ ตู้ไหมโกโก้คันไหม นานจังวะ
นานเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือเราไม่ต้องคาดหวังกับขนมห่อละ5 บาทเอ้ยไม่ใช่ของเล่นห่อละ5 บาทมากนักนะครับ <laughs> นี
เฮ้ยตก่ใจตกใจ แต่ทำไมอันเนี้ยคือ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงพองขึ้นนะเออยิบตกใจมึงอะไรเนี่ยโอ้ โอเคเรียบร้อยแล้วเราได้มาเป็น เต่าแว้นฮะผมเต่าแว้น
นะ นี่
นี่เต่าแว้นเลยนะเว้ยดูไป เรียบร้อย มีถุงอะไรไม่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บข้างในไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันพองตัวได้ไงมา
เราจะมาแกะดูข้างในใช่ไหม
ซึ่ง ใช่ กูก็เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว นี่เว้ยเรามาแกะดู ปั๊บ เปิดออกมาปั๊บ จะมีไอ้นี่พับอยู่ ก็คือไอ้ซองข้างในแหละครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะ
เนี่ยดูซองข้างในก่อนเลยไหนนะ
ซองข้างในจะเป็นตัวนี้
นี่แบบเรียบๆนะใช่ปะ
เป็นแบบเรียบๆเรียบๆแล้วก็เราจะมาเขย่าครับผม เขย่าให้มันแบบว่ามันจะมีผงอันนึงอยู่ข้างใน แล้วก็ได้เวลาตัดครับผม ข้างบนปั๊บ โอเค สังเกตได้ว่า ข้างในจะมีถุงน้ำ แล้วก็ผงอะไรสักอย่าง ไม่แน่ใจ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาลองเอา ถุงไอ้นี่
ถุงน้ำอะไรวะ
ไม่รู้ครับพี่น้ำอะไรไม่รู้อะ
ลองกินดูปะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้ เดี๋ยวน็อกพี่เดี๋ยวน็อก
ห้ามกินนะครับห้ามกิน
โอเคเราจะมาลองตัดกันดูนะครับผมว่ามันเวลามันโดนกันจะเป็นยังไง
ไม่พูดเล่น
ตัดสิ นี่นะดูนะ ดูมันจะเป็นฟองอย่างนี้นะครับ เพื่อเป็นอะไรนะ อากาศเข้าไปข้างใน
ใช่
น
มันแบบเหมือนจะสร้างอากาศขึ้นมา
ี่
นี่ครับมันฟอง
ไม่รู้นะว่ามันทำมันจะจากอะไรนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ฉลาดขนาดนั้น เนี่ย จะเป็นฟองอย่างเงี้ย เป็นไง โคตรเยอะ5 บาทก็มีวิทยาศาสตร์ได้เว้ย
<laughs>
<laughs> โอเค
ประเทศจีนผลิตนะเว้ยเฮ้ย
ประเทศจีนผลิตเลยนะเว้ยโอเคเรามาค้นข้างในดิ
เฮ้ย
นะครับมันก็จะเป็นฟองๆประมาณนี้แหละนะโอเคเรียบร้อย
ขอเน้นว่าห้ามกินนะครับห้ามกินกินนี่ก็นั่นแหละ
กินนี่ก็มองเท่งเลยนะฮะห้ามกินเลยเด็ดขาดโอเคก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองขอคนนี้แป๊บนึง มันเป็นฟองอ่ะ เดี๋ยวนะมาลองดูพื้น
อ่า
โอ้ my god มันคือฟองอะไร โคตรเยอะ โอ้ my god ครับผมก็ เรียบร้อยแล้วครับผมเอาจิ้มอูมามิหน่อยนิดนึงจึ๊บ อ่ะโอเคครับผมก็จบไปแล้วครับผมกับการ เล่นของเล่นอันละ5 บาทแต่ว่าผมไม่พอใจ เราจะมากระทืบปิกาจูตายกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกินกันเลย
ลาก่อนนะปิกาจูน้อย ข้าขอให้เจ้าเป็นดีนะ
แตกเปล่า
เดี๋ยว ถอย
อ่ะ
เฮ้ยเจ๊
เอาจริงดิ
ไม่แตกเหรอฮะ ไม่แตกเหรอฮะ ไม่แตกเหรอปิกาจูปิกาจู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระจูแม่งโหดโหด
ปิกา จู
เฮ้ย
ไอ้ปิกาจู
โอ้ย โอ้ยวิ่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดูหินดูหินดู ของเล่น5 บาทสามารถทำลายก้อนหินได้นะ
ครับก็ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมก็ เดี๋ยวขอไปฆ่า ไอตัวที่เหลือเพิ่มก่อนแล้วกันนะฮะโอเคครับผม กูเหนื่อย อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยบ๊ายบายไปแล้วครับ